ให้ส่งไปบ้าน นุช ดูกลุ่มนี้ลูกใหญ่ฮะ ดูลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่ฮะ นี่เดี๋ยวมาดูเอ้ยนี่เดี๋ยวพวงนี้ชั่งนี่พวงนี้ลองชั่งไหม ลองชั่งไหม
จ้ะลอง
จากน้ำหนักแล้วน่าจะต้องเป็นโลครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะเป็นโลจริงเปล่าหน้าแหกเปล่าวะ
โอ้ยโลครึ่งแน่
เหรอ
ใช่
กิโลครึ่งเลยฮะ
โลครึ่งโลครึ่ง
ถ้าแบบนี้ประมาณ9ช่อก็ได้ตะกร้าหนึ่ง โลครึ่ง
โลครึ่ง
น้ำหนักมามากๆเลยนี่เกือบโลไหมเนี่ยน่าจะประมาณ9ขีดหรือบ้าง ได้ไหม
1 กิโล
โอ้ช่อนี้โลนึงเลยเนี่ย ไม่น่าถึงเนาะ หนักนะมันหนักช่อละโลนะช่อเนี้ยไม่น่าเชื่อ
มันได้เปรียบตรงน้ำหนัก แล้วก็มีเคล็ดลับทำน้ำหนักเนาะแล้วก็มีสูตรทำน้ำหนักของเรา แบบ เดี๋ยวก็ลูกเขานอนอยู่ดีๆแล้วก็ลูกเขาร้องไห้อีก
เดี๋ยวร้องไห้ แปลงนี้ต้นนี้แบะเลยอะ น้ำตาลขึ้นแน่เลยว่ากินอร่อยสง่าเลย สิ่งที่มันแตกต่างนะครับก็คือ6-20กับสูตรสุดท้ายแล้วกับเชื้อราที่ลงตัว ปีนี้เราตัดสูตรมาให้เฉพาะปีนี้โดยเฉพาะเลยนะคะที่เกิดเราฉีด6-20ไป ประมาณ2รอบปรากฏว่าน้ำหนักมาเหมือนที่เราเห็นไปแล้วนะครับแล้วก็เชื้อราขั้นเทพเลยโหสวยมาก สีเหลืองจริงๆเดี๋ยวมาดูตรงนี้มา อันนี้จะเป็นมุมบนเนินหน่อยนะครับจะเห็นสีอย่างแท้จริงเลย
ชี้อย่างแท้
ของลำไยที่อยู่แรงๆหน่อย จะไปสู้กับน้องแจ้เขาได้ไหมนุช
ฮะ
ของน้องแจ้เขาสีสวยฮะเราจะไปแข่งกับเขาได้ไหม
<laughs> แต่กินต้องแข่งกับลูกค้าทุกสวนเลยทั้งนั้นแหละก็สวยกันทุกสวนเลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็แจ้แล้วก็ออฟนะ
นะ น้ำหก
น้ำหก มาทางแสดง
พอดีเลยอ่ะพอดีจัดเลย
พอดีจัดเลย
ระยะเหมาะสมที่สุดเลย มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับมา มาแล้ว เป็นแบบนี้ น่ากินจริง ลูกใหญ่มากเลย แล้วแบบน้ำหนักดีจัง คุณชาตรี นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ตั้งต้นหมด กองท่วมหัวจริงๆ มาก ภาพเป็นรายวัน ส่วนทางนี้เก็บไปแล้ว หักแทบไม่ทัน
ทีนี้ก็หลายกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเดี๋ยวเราพาเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เยอะเลยเนาะ แต่ละกลุ่มกองแบบ กองใหญ่
เขาเรียกว่ากองเป็นลูกเขา อย่างกองแบบเนี้ยเขาบอกประมาณ
ฮะ
30-40 ตะกร้านะ
30-40 ตะกร้าอ๋อ
ใช่ครับ
ดูในเข่งดินะสวยเนาะ
ใช่
โอ้พวงนี้สวย
นี่ฮะในเข่ง ลูกมันใกล้เคียงกันหมดเลยเนาะ
ใช่ เราชอบสีเขาอะนะ
ใช่
สีสวย
แต่ละกอง มันเหมือนกันทุกกองเลยเนาะ ไปดูตรงนู้นกองนู้น
อืม
แต่ละกลุ่มก็ไม่ใช่กองย่อยๆนะนุช แต่ละกลุ่มก็ไม่ใช่ย่อยนะ
โอ้โหดูกองนี้
ทุกกองนู้นนี่ฮะ เราไปซูมกันนู่น กองย่อม แต่ละกองก็แต่ละกลุ่มดูนู้น
นี่กองนี้ใหญ่
นี่ มันทั้งใหญ่ทั้งบาน <laughs> ใช่ไหมนุช ใช่ไหมมันบานออกข้างเลยนะ
ไม่ได้เลยนะ
มันบานออกข้างเลยนะ
โอ้โหบ้านก็มีนะหน้าแบบตากแดด
ใช่ใช่ ใช่ก็คือมันโดนแดดโดนอะไรนะฮะก็ดูเอาไป ไม่ใช่เราก็ไม่ได้ทำลำไยซะสวยทั้งหมดทุกอันนะ
ไม่มีไม่มีเน่ามีบ้าง
ใช่มันก็ต้องมีใช่ครับ
มีบ้างอย่างเงี้ยถือเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ใช่
อาจจะอะไรเจาะอะไรเงี้ย
ก็ทำเป็นลูกร่วงไป ของมันเยอะ
กินอีกแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่น่ากินพวงเนี้ย
กินไหม <laughs> กินไม่ไหวแล้วเมื่อกี้แม่ดาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยให้กิน
ลองเอาสักเม็ดนึงนี่
กัดมา
เอานี่พวงนี้พวงนี้นุชจะไม่ได้กินโชว์เลย
ฮะ
อันนี้นี่ อ่ะ กินโชว์หน่อย
ตาเล็บดำใช่ไหม เนื้อแห้งกรอบ
ชาวสวน คำเลยซูมไปที่ปากเลย
อืมอืม อืม
น้องคนเก็บผลเลาะใหญ่เลย
อืม
ฮะ
สองคนเป็นใครวะ <laughs> มาทำอะไร
เดินไปดูกลุ่มนู้นเนี่ยเห็นเหลืองไกลๆด้วยนะ
อร่อย
แล้วเดี๋ยวจะได้ไปนั่งรอดีกว่า
กลุ่มนู้นก็สวย เนาะ
ไปนับตะกร้าไปนับตะกร้า
หิวกาแฟแล้วหิวกาแฟเทแล้วเทแล้ว
เทแล้วเทแล้วเฮ้ย เทแล้วเทแล้ว เขาบอกว่าเมื่อเช้าเขามัวแต่ทำ
ฮะ
ตะกร้าร่วงตะกร้าลูกร่วงไง
จ้า
ตอนนี้ก็คือเขากำลังจะทำตะกร้าขาวเดี๋ยวค่อยดูนะครับ จะสนุกสนาน
เขานับตะกร้ากันอยู่นู่นนะ
ไปนับป่ะเราไปนับป่ะ
เป็นเรานี่เราไม่เคยนับตะกร้านะ
โอ้ยเจ๊เขานับให้
ให้เจ๊นับให้ต่อ
เจ๊เหน่งเขานับให้ พี่ลมนับให้ครับ เราก็คิดว่ามันก็ต้องตรงแหละนุชเอ้ย ตรงอยู่แล้ว เก็บเสร็จแล้วนี่สบายนะ นุช ตะกร้ายังไม่ได้นับเลย แต่เราก็ยืนอยู่ข้างๆนะ เราก็นับในใจตามเขาไงนู่นเที่ยวที่2กี่โมงนุช 12:24 เที่ยวที่2กำลังขึ้นครับ ไปแล้วไปดูกัน ครับ
ส่วนเรามีสะพานด้วยเหรอ
มีครับมีสะพานด้วย
สะพานไม้ไผ่
ใช่ นับอ่ะทำท่าโชว์ ทำท่านับนะ ทำท่าหน่อยดิ
ต้องนับทีละคู่
นับเขาเวลานับเขานับทีละ2ใช่ไหมเขานับไป10 หน้าทำทีละ 10 ใช่นับไปดิ
อ๋อ ฮะทีละสิบอ๋อ
ทำท่าไป ทำท่าไปไม่เคยนับสักทีอ่ะ 2:16ครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 ตัน850 กิโล3เที่ยวไปแล้วครับ นี่เที่ยวที่3ขึ้นไปแล้ว เที่ยวที่4กำลังรอ ครับ นี่ก็ยังกองกันเต็มที่เลย เหมือนเอาของมาขายครับ โหลูกเบลเลอร์เลยวะ <laughs> ต้นตรงไหนเนี่ย นู้นนะตรงนี้อะ ได้กี่ตะกร้าแล้ววันเนี้ย เก็บเสร็จไปยังเบอร์อะ เหลือแค่นี้ใช่ไหมหมดละ แค่นี้กี่ตะกร้าเนี่ย เขาบอกกองนั้นครับ น่าจะได้ประมาณกองนี้ทั้งกองนะครับ ประมาณ 20-30 ตะกร้า นี่เขากำลังไล่ครับใช่ YouTube ครับออก YouTube เลยนะ เดี๋ยวไปดูตัวเองใน YouTube นะ <laughs> กดติดตามยัง <laughs> ลูก นี่ยังไม่ได้เอาลงนะฮะ มาดูคนสวยอีกแล้วนะครับ เดินไปดูตรงนี้บ้างนะครับ เมื่อกี้ที่เราดูมันก็ยังไม่อยู่ในตะกร้าณเวลานี้ก็อยู่ในตะกร้าแล้วก็มีนะครับ เป็นเบอร์แล้วก็มี ของยังเป็นลูกเขาอยู่เลย เที่ยว3ครับ ไปแล้วครับเที่ยว3เที่ยวที่4มารอแล้วนี่นะฮะเที่ยวที่4เที่ยวที่4ครับ3 โมง ที่4ครับขึ้นแล้ว ขณะนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้บ่าย 3:45นะคะ ก็ยังกองอยู่นะ
ลุ้นลุ้นลุ้น โหนุชดูกันนี้ดินุชเอามือดูอันนี้
ยิ่งเย็นยิ่งสวยเดี๋ยวพองขึ้นอีก
นี่เขาไปเอามะนาวมาจากไหนเนี่ย โอ้โหผงนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหนุชนู่นครับไปตรงภูเขา
อ๋อหลังจากที่เราไปกิน
นั่งดินั่งดิอะไรนะ
หลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำมะละกอแล้วก็ตำน้ำอะไร
เป็นไงมา
กลับมาเช็คใหม่ก็ยังกองอยู่
ก็ยังคงจะเดิม สรุปแล้วเขาเอาลูกเป็นลำไยมาจากไหนวะ เฮ้ย ลำไยเราเป็นไอโมด้า
ต้นมะเช้านี่ไง
นี่
ที่เราถ่ายรูปบ่อยๆนะต้นนี้
ใช่ใช่ไปแล้ว
ไปซะแล้ว
น้องไปเที่ยวแล้วแล้วก็ใบดูใบเนี้ยเขียว
เขียว เดี๋ยวแปลงนี้เราจะทำกี่ยอดแล้วเราก็ราด
เราก็ทำมา3ยอดครับ
3 ยอดเนาะ
ใช่3 ยอด
ปีที่แล้วทำสารวันที่30 พฤษภา
ใช่ครับ
ปีหน้า มิถุนา
ปีหน้าก็ต้องมิถุนากลางๆก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับใช่
เดี๋ยวเราดูว่า กลางหรือว่าปลายนะดูอีกที
เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเจอกันตอนอีกทีประมาณ 5:30
โอเค
มันยกไหวไหมด้วยลองไปยกดิ
อุ้ย
ลองยกตรงนี้ตะกร้าเดียว
ไม่เอา
เนี่ยทำท่ายกแบบนั้นนะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
เฮ้ยเนี่ยโถเขาหน่อย
เอาเป็นหนุ่มเป็นแน่นแข็งแรง
ไอ้เจ้าของสวนดูดิ
ของ
2-1เขากำลังแบ่งตะกร้า
สักคง
เฮ้ยกินแล้ว อันนี้เป็นส้มตำอร่อยที่สุดครับ นุชเขาทำอะไรกันปะ เขา แบ่งตะกร้าไปนะฮะ
ตะกร้าไป จริงอยากให้เอาตะกร้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆจะได้เยอะๆ
<laughs> แจ้เขาขนกลับอีกไงเขาขี้เกียจขนกลับบ้านแล้ว เราไปทางไหนไปทางไหน
ฮะ
ฮะ
700ตะกร้ามันกี่ตันนะ
700ตะกร้าก็18-9 ตันนะ
ฮะ9 ตันเหรอ ให้เขาเอามาอีกไหม
<laughs>
เอามาเยอะๆ
เออ กองไปดูดิด้วยน้องเขามองน้องเขาอยากออก YouTube แล้ว ตัวเล็กอยากออก YouTube แล้ว ไปเดินเข้าไปดิ มุดเข้าไป
เนาะ
<laughs> น้องไม่รู้หรอก <laughs> โอ้ ได้กี่ตะกร้าแล้ววันนี้
ได้20แล้วครับ
20กี่คน
สองคนลูกครับ
สองคนกับลูก
ครับ
อันนี้ประมาณกี่ตะกร้าครับ
มีประมาณเหลือประมาณ20กว่า
20ตะกร้าอีกโอ้โหแล้วเก็บหมดละ
เหลืออีกภาพหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง <laughs> 30เลย
นี้กี่โมงเสร็จจ้าประมาณ 1 ทุ่ม
เดี๋ยว
2 ทุ่ม
พี่น้องผมก็ไกลเสร็จแล้วก็มาช่วย จะมารวมกันไง
อ๋อ โอ้ยแล้วพี่น้องคนไหนจะเสร็จเนี่ยก็เห็นกองเต็มไปหมดเลย <laughs> สวยงามนะฮะ โอ้โห ลูกก็กางเต็นท์ทำไมวะ
ปิดบังอะไรเราอยู่
เฮ้ยไปดูดิ เขาทำอะไรหรือเปล่าแอบทำอะไรหรือเปล่า เขาปิดทำไมวะ อ๋อเขาบังแดดเว้ย อ๋อ <laughs>
แดด วันนี้ร่มเลยนะ
ใช่ต้นนั้นเก็บไปยัง โอ้ดูก็ถือดูก็ถือดู ขอนะครับคราวนี้ก็คือการขอนะ
เบอร์โทร
ขอปิดนาฬิกานะฮะ เฮ้ยต้นนั้นเก็บแล้วไปดูดิ นี่เก็บแล้วนุช
โอ้พอดีเลย ดึกไหมคะ